เกลี่ยดินก่อน อ่ะเว้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน โรงเรือนตั๊กแตนนะฮะ กีเททรายใส่ให้เขา เขากำลังไข่ เมื่อวานได้ไข่กระบะหนึ่งแล้วใส่ตะกร้า แต่ยังไม่ได้ดูเมื่อวานเราเห็นมีไข่อยู่ เนาะ เต็มเลย อ๊บอ๊บอ๊บแม่เอาใบกล้วยมาให้มันกินนะครับ นั่นนะ เต็มเลยครับผม อ่าดูกัน มาดูกันครับตั๊กแตนเกาะเต็มเลย นี่ฮะ นี่ครับ โรงเรือนใหญ่หน่อยนี่ อันนี้โรงเรือนพื้นดินนะครับผม จะได้เก็บกวาดง่ายนี่นะครับ ไข่ก็มีนะฮะ มีทางเข้าทางออกสองทาง อันนี้แม่เอา ใบกล้วยมาให้มันกิน มันชอบมากใบกล้วยแล้วก็หญ้า
เนี่ยในเปียลูก
หญ้าเนเปีย นะฮะ ผมไปตัดหญ้าขนหญ้าอะไรข้างทางมาให้กิน มันไม่กิน มันกินอยู่ฮะ มันกินแต่ใบแต่ก้านมันไม่กิน แล้วก็ใบ ผักชายาไม่กินเลย ผมลองให้ให้เขากินแล้วฮะ แต่ว่าเขาชอบมากคือใบกล้วย แล้วก็หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียมันก็ปลูกอยู่ แต่ยังไม่โตฮะ แต่ดีที่สุดก็คือ ใบตอง ใบตองนี่ชอบมากนะเขาแทะ แทะยันก้านมาเลย อุ๊ย โทษทีครับ แทะยันก้านมาเลย กินก้าน ก้านมัน นะครับผม ถ้าใครสนใจไข่ตั๊กแตนนะครับ เรามีไข่ตั๊กแตนนะครับผม ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไข่ตั๊กแตน ก็ ส่งขีดละพันนะครับ ขีดละพัน ขีดละพันบาท ตอนนี้มันไข่แล้วก็จับจองกันได้นะครับผม มีเบอร์โทรศัพท์ให้ก็ของคุณแม่นะฮะ บ้านสวนสุนรรทรานะครับผม อยู่หมู่บ้านนิคมนะฮะ หมู่บ้านนิคม
ผมตามมะเขือ
ท่ามะ ตำบลท่ามะเขือ เอ้ย ตำบลวังยาง โทษทีฮะ ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆนี้ก็สนใจอยากเลี้ยงอยากอะไรก็ โทรมานะฮะ โทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า สองห้า
สองห้าศูนย์สอง นะครับ อยู่ในหมู่บ้านนิคมนะครับผม เมื่อกี้ผมเททรายให้ ใส่ใส่ไอ ให้เขาไข่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมจะปรับพื้นที่ให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรหน่อยเขาจะได้ไข่ง่ายแล้วก็เดี๋ยวแม่เอาฟอกกี้น้ำมาฉีดฉีดฉีดให้มันฉ่ำชุ่มฉ่ำสักนิดนึงนะฮะแล้วมันจะไข่ ตอนนี้มันเกาะคู่กันเต็มเลยฮะ ตัวผู้นี่ไม่ปล่อยตัวเมียเลยเดี๋ยวเด้อ
อันที่ไข่แล้วก็มี
นะอันที่ไข่ไข่ก็มีอยู่ครับ
ได้
เพิ่งเก็บเมื่อวานนี้เก็บตะกร้าเมื่อวาน แล้วมันเกาะคู่กันนะฮะ เนี่ย เกาะคู่กันบาง เกาะกันจนตายก็มีนะฮะ เกาะไม่ยอมปล่อยเลยนี่เกาะกันจนตายเลย นะครับนี่
ไม่เข้าด้วยดิ
เข้าไม่ได้ลูก
โอเคนะครับผม เนี่ยใครสนใจตั๊กแตนไหนมันมาอยู่มุมนี้ฮะชอบ มุมนี้รู้สึกว่ามันจะ ร้อนหรือยังไง มาอยู่มุมนี้จังเลย ตั๊กแตนถ้ามาอยู่มุมนี้เราจะให้อาหารทางนี้นะฮะ
ลุงเล็กขับอยากเข้าอ่ะ
ถ้าตั๊กแตนไปอยู่มุมนู้นเราก็ให้อาหารทางนี้ มันจะได้ไม่บินออกเนี่ยถ้าเราเข้าเปิดซิปออกมามันบินสวนเราออกไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม ใครสนใจไข่ตั๊กแตนก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้นะฮะบ้านสวนสุนันทานะครับผม อยู่จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองขลุงนะฮะ ตำบลวังยางหมู่บ้านนิคมนะฮะอยู่ใกล้ๆท่ามะเขือนี่นะครับผม บ้านผมก็เข้ามาในซอยจากนี่ไปท่ามะเขือแค่สองกิโลเองนะฮะถ้าไปคลองขลุงเนี่ยก็ประมาณสัก สาม สี่ ห้ากิโลนะครับผมไม่ไกล โอเคสนใจก็ติดต่อทักมานะครับผม สวัสดีครับ